นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะนำท่านนะครับที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษา ซ่อมแซมแล้วก็เปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถ YAMAHA X-Max คันนี้นะครับนะฮะ คือรถ YAMAHA X-Max คันนี้นะครับอ่า รถมันเนี่ยนะครับสตาร์ทแล้วเครื่องยนต์เนี่ยไม่ทำงานนะครับมีเสียงรีเลย์เนี่ยทำงานดังแต๊กแต๊กนะครับแต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยไม่หมุน เมื่อมีปัญหาอาการเบื้องต้นอย่างนี้นะครับจุดแรกที่เป็นผู้ต้องสงสัยก็คือตัวแบตเตอรี่ ซึ่งรถคันนี้เดี๋ยวครูจะแยกทำออกเป็นสองคลิปนะครับก็คือคลิปแรกเนี่ย เราจะถอดแบตเตอรี่เนี่ยออกมา service มาตรวจสอบ ทีนี้เมื่อเราตรวจสอบแบตเตอรี่แล้วเนี่ยถ้าแบตเตอรี่เนี่ยมันอยู่ในสภาพดีนะครับเราจะได้ตัดปัญหาเรื่องแบตเตอรี่ แล้วเราก็จะไปหาสาเหตุต่อไปว่าเพราะอะไรนะครับ อ่าเมื่อเราสตาร์ทแล้วเนี่ยเครื่องยนต์มันถึงไม่หมุนไม่ทำงานนะครับอ่าเดี๋ยวครูจะพาเราไปดูนะครับ อ่า เดี๋ยวครูขออนุญาตนะครับบิดลูกบิดตัวนี้นะครับเพื่อเปิด แทนสวิตช์กุญแจนะครับอ่าครูบิดไปนะครับ นะฮะ อ่าหน้าปัดก็จะขึ้นนะครับ Welcome นะ on board อ่า โอเคนะ ครูจะลองบีบแตรดูนะครับ นะแต่ก็ยังดังอยู่นะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวครูจะบีบเบรกนะครับแล้วครูจะทำการสตาร์ท เห็นไหมจะได้ยินแต่เสียงรีเลย์ทำงานอย่างเดียว พี่ปุ้ยมาบีบเบรกสตาร์ทให้หน่อย เดี๋ยวนะเดี๋ยวรอผมบอกก่อนนะครับนี่นะครับเราจะได้ยินเสียงรีเลย์ดังอยู่ทางด้านหน้าตรงนี้นะครับอ้าวบีบเบรกสตาร์ท ชัดเจนนะครับอ่ะโอเคปิดลูกบิดกลับไปก่อน อ่ะพี่ปุ้ยมาเป็นตากล้องนะครับ อ่ะนะครับทีนี้นะครับ เราก็สงสัยว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันคงจะมีปัญหา จากการสอบถามอาจารย์เขานะครับที่เป็นเจ้าของรถก็คือรถคันนี้แบตเตอรี่ลูกนี้คือติดรถมาตั้งแต่ทีแรกยังไม่ได้ไปเปลี่ยนอะไรนะครับอ่าเราจะทำการถอดแบตเตอรี่จะอยู่ตรงส่วนตรงนี้นะครับ เครื่องมือที่ใช้นะครับก็จะมีไขควงนะครับกับประแจ L หรือท่านหลายๆท่านเรียกว่าหกเหลี่ยมนะครับอ่า ลุงขออนุญาตนะครับพี่ปุ้ยถ่ายไว้ตรงหน้านั่นแหละนะครับ ทางทางด้านหน้าเนี่ยนะครับด้านแรกเลยเดี๋ยวเราจะถอดน็อตตัวนี้นะครับสองตัวนี้ใช้ประแจ L นะครับ อ่านะครับ รถคันนี้เคยมีการถอดรื้อมาจากที่อื่นแล้วนะครับดังนั้นอะไหล่บางชิ้นอาจจะไม่ได้แบบเป็นมาตรฐาน พอเราคลายสกรูหรือน็อตยึดตัวนี้เสร็จเราดันตัวนี้ขึ้นนะครับนี่นะฮะแล้วยกตัวนี้ออกมา อันนี้เป็นพลุกพลาสติก ครับครูขออนุญาตเก็บสองไว้ตรงนี้ไม่ต้องตามผมมานะครับอีกหนึ่งตัวก็ทำเหมือนกันนะครับก็คือคลาย นะครับพอมันหลุดเสร็จปุ๊บให้เราดันตัวนี้ขึ้น เอาน็อตเอาพุกนี่ออกนะครับเอาพุกออกแล้วดันขึ้นแล้วดึงตัวนี้ออกมานะครับ หลังจากนั้นนะครับตรงนี้นะครับจะมีน็อตยึดชิว นะครับอยู่ทั้งหมดสี่ตัวนะครับต้องใช้เป็นประแจ L นะครับ สองตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับไม่ต้องไปถอดแล้วก็สองตัวเนี้ยไม่เกี่ยวนะฮะไม่ต้องไปถอดถอดเฉพาะนี่นะครับ อ่าเดี๋ยวครูจะทำการถอด ก็ระวังเครื่องมือไปโดนชิวเขาเป็นรอยนะครับ อ่าครูทำการ ถอดน็อตเดี๋ยวบางช่วงบางตอนมือครูอาจจะไปบังท่านบ้างนะครับต้องขออภัยนะครับ เราจะเอาน็อตออกไปเลยก็ได้นะครับหรือไม่เอาออกก็แล้วแต่นะครับของครูก็จะคาไปกับตัวชิวอย่างนี้เลยนะครับอ่านะครับ พอเรายกชิวออกไปนะครับมันจะมีแหวนรองอยู่อย่างนี้นะฮะสี่ตัวนะครับอ่าท่านก็เก็บออกไปเลยนะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับอาจจะเหมือนกัน อ่านะครับจำนวนสี่ตัวนะเดี๋ยวครูขออนุญาตเอาชิวไปวางก่อนนะครับพี่ปุ้ยก็ส่องไว้ตรงนี้แหละ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะต้องถอดนะครับตัวหน้ากากเนี่ยนะครับตัวนี้ออกมันจะมีน็อตยึดอยู่ข้างหลังอ่ะพี่ปุ้ยมาครับ มาทางนี้ครับ นี่นะฮะจะมีน็อตยึดอยู่ด้านหลังตรงนี้สองจุดนะครับฝั่งซ้ายหนึ่งฝั่งขวาหนึ่งถ้าเราไม่เอาออกเราไม่รู้นะเราไปดึงก็หน้ากากนี่อาจจะแตกได้นะครับ นะครับครูขออนุญาตคลายนะครับ อันนี้เป็นสกรูเกลียวปล่อยนะครับ สองข้าง อ่ะ โอเคนะครับ พอเราถอดน็อตหรือสกรูตามที่ครูบอกออกไปเสร็จเรียบร้อยนะครับนะเดี๋ยวเราจะทำการแงะนะครับเดี๋ยวมันจะมีพุกพลาสติก ถ้าเรามีเครื่องมือสำหรับใช้งัดนะอันนี้จะเป็นพลาสติกก็จะลด การความเสียหายหรือร่องรอยนะครับแต่ถ้าท่านไม่มีท่านก็ต้องใช้มือแงะเอานะครับ ถ้าท่านถามว่าจะใช้ไขควงที่เป็นเหล็กเป็นโลหะแงะได้ไหมก็ได้นะแต่นี่คือพลาสติกก้านไขควงเป็นโลหะก็อาจจะเกิดรอยได้ อันนี้มันถอดบ่อยนะครับนะฮะ นะเดี๋ยวตรงเนี้ยมันจะมีพุกอยู่ สองข้างตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วตรงฝั่งนี้ตัวหนึ่งนะครับฝั่งนี้ครูแงะออกละ พี่ปุ้ยเดินไปอ้อมไปท้ายรถเลยก็ได้ครับ นะครับ ครูแงะออกแล้วนะครับเดี๋ยวครูจะทำการดึงหน้ากากออกนะท่านผู้ชมอย่าบอกว่าเวียนหัวนะคือทำงานก็ต้องให้ท่านเห็นนะนะครับ
จะได้เห็นไง
อ่านะฮะ สักครู่นะครับ อ่านะครับก็เนี่ยนะครับมันจะมีพุกอยู่นะครับ ซึ่งคันเนี้ยตอนมาทีแรกพุกข้างนี้ก็ไม่มีมานะตอนนี้คือให้พี่ปุ้ยไปซื้อมาใส่ นี่ใส่เสร็จเนี่ยก็เลยมาทำเป็นคลิปให้ดูก่อนนะครับ พุกอีกข้างนึงมันยังติดอยู่ที่หน้ากากนะครับ โอเคนะเดี๋ยวครูขออนุญาตวางหน้ากากก่อน อ่ะนะครับ พอเราถอดหน้ากากออกไปนะครับรถคันนี้ตอนที่มาทีแรกนี่นะครับนี่คือสายไฟเขาหนีบมาอย่างนี้นะครับ จากการสอบถามอาจารย์เจ้าของรถเขาบอกว่าอันนี้น่าจะเป็นสายไฟของสปอตไลท์ นะดูนะรถคันนี้คันละเป็นแสนนะครับแล้วมีการไปติดตั้งสปอตไลท์มา แต่ดูนะท่านดูผลงานที่ช่างเขาต่อสายกาวมาให้อย่างนี้นะครับ แล้วตอนเปิดมาทีแรกมันไม่ได้สะอาดอย่างนี้นะอันนี้คือเราถอดไปล้างทำความสะอาดมาแล้วนะครับตรงนี้จะมีขี้ฝุ่นอย่างเขอะเลย นะครับโอเคนะอ่ะพี่ปุ้ยถ่ายไปตรงนี้ให้เห็นตรงนี้ นี่นะท่านดูนะฮะตรงนี้ที่เห็นเป็นแผงวงจรเนี่ยนะครับเนื่องจากว่ารถคันนี้ไฟหน้าเนี่ยมันเป็น แอล อี ดี นะครับมันจะมีแผงวงจรนะฮะควบคุมอยู่นะครับ เวลาท่านล้างรถหรือท่านขับรถตากฝนลุยน้ำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าไอซีลเนี่ยนะครับที่มันกันซึมกันรั่วระหว่างโคมเนี่ยกับตัวเรือนเนี่ยนะครับมันเสื่อมสภาพก็มีความเป็นไปได้ที่น้ำเนี่ย จะเข้าไป น้ำมีความชื้นนะครับอาจจะไปทำให้วงจรเนี่ยเกิดความเสียหายได้นะครับซึ่งราคาโคมไฟนี่ก็น่าจะหลายหลายตังอยู่นะครับ นะอันนี้ครูก็แค่เตือนนะครับท่านล้างรถท่านก็จะฉีดน้ำเข้ามาตรงนี้มากๆนะครับก็มีความเสี่ยง นะหลายท่านบอกว่าอุปกรณ์ทางไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้มันกันน้ำได้ก็เข้าใจมันกันน้ำได้ก็ได้ได้ในระดับหนึ่ง นะท่านจะได้ระวังไว้ โอเคนะอ่ะ พอถอดมาตรงนี้เสร็จนะครับอ่ะครูก็จะทำการถอดแบตเตอรี่ออกมาเพื่อเอามาทำความสะอาดเอามา service เช็คค่าอะไรต่างๆนะครับ อ่ะ ครูก็จะทำการถอดแบตเตอรี่เวลาเราถอดเหมือนที่หลายๆคลิปที่ครูบอกถอดแบตเตอรี่ต้องถอดขั้วลบก่อน แล้วถึงไปถอดขั้วบวกนะครับอ่ะครูขออนุญาตถอดนะครับ ถอดแบตเตอรี่ขั้วลบ เขาทำมาอย่างนี้จริงๆนะครูไม่ได้มาปักปำเขานะครับนะฮะ รถคันละเป็นแสนแต่เจอช่างต่อสปอตไลท์แล้วทำสายไฟมาให้แบบนี้ อ่ะ ขั้วลบ ส่วนขั้วบวกจะมียางหุ้มอยู่นะครับเพื่อกันสายไฟไปโดนขั้วบวกนะครับอ่ะแล้วก็เปิดยางหุ้มตัวนี้ออกไปหน่อยนึง แล้วก็ใช้ไขควงแฉกเหมือนเดิมนะครับคลายน็อตหรือสกรูยึดขั้วบวก นะระวังน็อตยึดขั้วแบตเตอรี่ร่วงลงไปนะครับ อ่ะนะครับ พอเราถอดแบตเตอรี่ขั้วลบขั้วบวกออกเสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะยกแบตเตอรี่ออกนะครับ ก็ให้เราถอดยางรัดนะครับมันจะเป็นรัดอยู่สี่จุดคือซ้ายขวาบนล่างนะครับถ้าให้สะดวกครูแนะนำว่าให้ถอดฝั่งซ้ายออกโดยการจับที่ตัวนี้ดึงไปนะครับอ่า ครูขออนุญาตดึงตัวนี้ออกนะครับเพื่อความสะดวก นะฮะด้านซ้ายครูปลดยางรัดส่วนด้านล่างนะครับ ก็กด นะครับ ประมาณนี้นะ หลังจากนั้นดึงแบตเตอรี่ออกมานะครับ นะครับ เผื่อท่านใดใช้ยี่ห้อนี้รุ่นนี้อยู่แบตเตอรี่ท่านมีปัญหานะครับท่านก็จะได้ไป service ได้ก็จะได้แบตเตอรี่ออกมาประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เป็นแบตเตอรี่ยี่ห้อ จี เอส นะครับ Seamless เอ็ม เอฟ อันนี้จริงๆเขาไม่ได้เรียกว่าแบตเตอรี่แห้งนะครับข้างในคือมันก็มีน้ำกรดนะถ้าเรียกให้ถูกต้องเนี่ยเขาเรียกแบต เอ็ม เอฟ เอ็ม เอฟ ย่อมาจากคำว่า Maintenance Free แปลว่าแบตเตอรี่ที่ต้องการการบำรุงดูแลรักษาที่น้อยมากๆนะไม่ได้ไม่ไม่ใช่แบตแห้งที่หลายๆคนเข้าใจนะครับ มีน้ำกรดอยู่ข้างใน ชัดเจนนะครับอ่า จี เอส เป็นแบต เอ็ม เอฟ ตรงเนี้ยเขียนว่า จี ที แซด แปด วี นี่คือรุ่นนะตรงนี้เขียนว่า เจ็ดจุดสี่ แอมป์ เอ เอช นี่คือ แอมป์ hour นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ มีค่า ซี ซี เอ อยู่ที่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ ซี ซี เอ นะครูย้ำนะ ตอนทีแรกมันเขลอะนะคะนี่คือเราถอดมาพี่ปุ้ยไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ไปชาร์จกระตุ้นมาแล้วนะครับ แล้วครูมาทำคลิปให้ดูนี่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปตรวจสอบกันอ่ะมาพี่ปุ้ยดูนะว่ามันสะท้อนไหมถ้าสะท้อนจะหลบไปทางนี้ให้ อ่ะ
ไม่ได้อาจารย์ต้องด้านหน้าอย่างเดียว
ตรงด้านนี้นะอ้าวนะครับ
มันสะท้อน
โอเคนะครับ เดี๋ยวจะลำบากพี่ปุ้ยหน่อย
ไม่เป็นไรอาจารย์
นะครับ ทีนี้เดี๋ยวครูนะครับ จะใช้เครื่องมือวัดค่า ซี ซี เอ นะครับ วัดให้ท่านดูว่าปัญหารถคันเนี้ยที่มันสตาร์ทไม่ได้มีแต่เสียงรีเลย์ดังแป๊กๆเนี่ยมันเป็นที่แบตเตอรี่หรือเป็นที่อะไรนะครับ ครูก็จะทำการนะครับ หนีบเครื่องวัดค่า ซี ซี เอ นะครับ สีแดงนะครับ ครูหนีบเข้าขั้วบวก สีดำนะครับ ครูหนีบเข้าขั้วลบอ่านะครับ เห็นไหม
เห็นอาจารย์เห็นตัวเลขอยู่
อ่า ทีนี้พอครูหนีบไปปุ๊บ เนื่องจากว่าตอนแรกเนี่ยมันมีอยู่แค่ประมาณ สิบสองจุดหก โวลต์นะครับ แล้วตอนเนี้ยพี่ปุ้ยได้เอาไปชาร์จนะครับ เมื่อกี้เนี่ยตอนเสียบหนีบขั้วทีแรกเนี่ยขึ้นไป สิบสาม โวลต์กว่า ตอนนี้เหลือ สิบสองจุดเก้าแปด โอเคนะ ก็ยังเกินจากค่ามาตรฐานคือต้องไม่ต่ำกว่า สิบสองจุดสี่ ถ้าหลายๆคนที่ตามคลิปครูนะครับ ทีนี้ครูจะเช็คต่อไปว่าแบตเตอรี่ลูกนี้ค่า ซี ซี เอ มันได้ไหมนะครับ ครูจะกดปุ่ม Enter อันนี้ครูไม่ได้มาโฆษณาขายอะไรให้เขานะครับ คือจะวิเคราะห์ให้ท่านดูนะครับ เครื่องมือตัวนี้มันถามว่าท่านจะเอาเครื่องมือตัวนี้ไปทดสอบกับแบตเตอรี่ชนิดไหน ซึ่งไอ้แบตเตอรี่แบบเนี้ยมันเป็นแบตเตอรี่ที่มีของเหลวก็คือน้ำกรดอยู่ข้างในวันนั้นภาษาอังกฤษมันจะเขียนว่า regular liquid ใช่นะครับ regular liquid ครูก็กดยืนยันนะครับ enter เสร็จแล้วมันจะถามว่าคุณจะใช้มาตรฐานอะไรในการวัดแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับ เดี๋ยวครูขออนุญาตใช้มาตรฐานของ เอส เอ อี มันมีมาตรฐานให้เลือกนะครับ โดยการกดปุ่มซ้ายขวา อย่างนี้ถ้า เจ ไอ เอส ก็คือมาตรฐานญี่ปุ่น ถ้าทางนี้ก็เลื่อนไปเรื่อยๆ มีหลายมาตรฐานนะครับ ย้ำนะครูขอใช้มาตรฐาน เอส เอ อี นะครับ พอเราบอกว่าเราจะยืนยันใช้มาตรฐาน เอส เอ อี เรากดปุ่ม Enter มันก็ถามว่า แล้วนะครับ ค่า ซี ซี เอ ตัวเนี้ยมาตรฐานมันคือเท่าไหร่ซึ่งที่ครูบอกไปนะครับพี่ปุ้ยไปที่แบตเห็นไหมเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ซี ซี เอ ลูกนี้เขาบอกไว้นะฮะแต่บางลูกเขาก็ไม่ได้บอกนะ อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบแต่ตอนเนี้ย อ่าเดี๋ยวครูสมมุตินะ อันนี้ให้มันเกินไปก่อนอ่ะสมมติ สมมติว่าเครื่องเนี้ยมันตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ตามมาตรฐาน เอส เอ อี เราจะต้องลดลงไปให้เหลือหนึ่งร้อยยี่สิบครูก็กดปุ่มลด อ้าวร้อยหนึ่งเร็วไปหน่อยโทษทีนะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบ โอเคนะมาตรฐาน เอส เอ อี ตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบตามที่แบตเตอรี่บอกครูก็กดปุ่ม Enter มันก็บอกว่าตอนเนี้ยนะครับแบตเตอรี่เนี่ยดีอยู่นะโดยมีค่า ซี ซี เอ อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ตามมาตรฐาน เอส เอ อี ก็เท่ากับว่าแบตเตอรี่ลูกเนี้ย นะครับไม่ใช่ตัวปัญหาที่ทำให้รถเนี่ยมันสตาร์ทแล้วเครื่องยนต์มันไม่หมุน เพราะว่าค่าโวลต์ก็ยังได้อยู่เกินจาก สิบสองจุดสี่ แล้วค่า ซี ซี เอ ก็ยังได้ถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ตามมาตรฐาน เอส เอ อี ครูขออนุญาตถอดนะครับเครื่องวัดค่า ซี ซี เอ แบต ทีนี้เมื่อเราถอดนะครับออกมาล้างทำความสะอาดตรวจสอบแล้วปรากฏว่า ปัญหาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ตัวแบตเตอรี่ นะครับเราก็จะแบตเตอรี่เนี่ยกลับไปติดตั้งคืนอย่างเก่า แล้วเดี๋ยวไปหาสาเหตุต่อว่ามันเป็นที่อะไร นั้นคลิปนี้ก็จะเหมาะสำหรับท่านที่อยากจะถอดแบตมาล้างมา service หรือว่ารถของท่านมีปัญหาแบตท่านเสียจริงๆเนี่ยท่านก็จะได้เปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ถูก โอเคนะอ่ะครูจะเอาแบตเตอรี่กลับไปใส่อย่างเก่าระวังเหยียบพี่ปุ้ย อ่ะ ครับตรงนี้ถ้าท่านอยากจะทำความสะอาดรถของท่านท่านก็ทำไปนะครับ อ่ะครูขออนุญาตใส่กลับ นะครับใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับครูก็จัดระเบียบนะครับไอตัวสายคล้องหรือสายรัด นะครับ นะฮะ ครูยังไม่รีบรัดนะครับเดี๋ยวครูใส่ขั้วแบตก่อนเพราะถ้าเกิดว่ามันมีอะไรผิดพลาดเนี่ยเราจะได้ดึงแบตเตอรี่ออกได้ง่ายถ้าเกิดเรารีบไปใส่สายรัดก่อนนะครับเกิดมันมีความผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นกว่าจะมาปลดสายรัดมันเสียเวลานะครับนะก็แค่จัดระเบียบในเบื้องต้นนะครับโอเค พอใส่แบตเตอรี่คืนกลับเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะทำการใส่แบตเตอรี่ขั้ว บวกก่อน ถอดขั้วลบถอดขั้วบวกเวลาประกอบกับ ใส่ขั้วบวกแล้วใส่ขั้วลบ ครูก็ทำการใส่นะครับ ขั้วบวกแบตเตอรี่เวลาใส่เราต้องดูเรื่องของยางหุ้มให้ดีนะครับว่าใส่แล้วเนี่ยยางหุ้มมันหุ้มได้หรือเปล่านะครับบางท่านใส่แล้วยางเนี่ยกับขั้วยังเป็นหนีบกันอยู่เลยนะครับ เล็กๆน้อยๆเราดูให้ดีนะครับ ครูขออนุญาตนะครับเดี๋ยวพลาดขั้วแบตเตอรี่ร่วงลงไปแล้วมันจะเสียเวลานะครับ ครับ นะครับก่อนจะขันแน่นดูให้ดีนะครับว่ายางหุ้มมันโดนหนีบไหมถ้าเช็คแล้วยางหุ้มไม่ได้โดนโดนขั้วแบตเตอรี่หนีบเราก็ขันขั้วบวกให้ให้แน่น นะครับพอเราขันขั้วบวกแน่นเสร็จปุ๊บให้เรามาจัด ระเบียบความเรียบร้อยของยางหุ้มขั้วแบตเตอรี่นะครับ นะพื้นที่มันจะแคบนิดนึงเดี๋ยวพี่ปุ้ยเดินไปทางนี้อ่า นะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตมาอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อเราจะได้ใส่ ยางหุ้มขั้วแบตเตอรี่ให้เรียบร้อยนะครับ อ่านี่นะครับ โอเคนะยางตัวเนี้ยจะหุ้มขั้วบวกเรียบร้อยแบบนี้นะครับโอเคนะฮะ หลังจากนั้นครูก็จะทำการใส่แบตเตอรี่ขั้ว ลบ ดูด้วยนะสายเข้ามาข้างบนหรือข้างล่างนะครับนะอยู่มาทางด้านบนนะครับครูก็ใส่ นะเวลาเราถอดแบตเตอรี่ออกแล้วเราก็ต้องไปเซตเรื่องเวลาระยะทางอะไรในการ service อะไรใหม่นะครับอันนี้เอาแค่ รู้ว่าถอดแบตเตอรี่อย่างไรนะครับอ่ะ นะ ส่วนไอ้ตัวเนี้ย อันนี้เดี๋ยวครูขออนุญาตยังไม่ไม่ไม่ทำนะครับเดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวครูรับทำรถของอาจารย์เขาติดเนี่ยเดี๋ยวครูจะมาใส่หางปลาหรือขั้วสายไฟให้เขานะเดี๋ยวบอกว่าทำไมครูไม่ใส่กลับไปคืองานอย่างนี้มันไม่ใช่งานในสิ่งที่ครูจะทำส่งให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับขออนุญาตปล่อยไปก่อนนะอ่า อ่าครูก็ขันขั้วลบให้แน่น พอขันขั้วลบแน่นเสร็จปุ๊บนะครับครูก็จะทำการนะครับดึงสายรัด นะครับไปคล้องนะครับไปรัด นะเราจับที่ตรงนี้ช่วยดึงนะครับตรงนี้นะช่วยดึงนะครับ ส่วนถ้าท่านใดนิ้วใหญ่ๆอาจจะลำบากนี่นะครับฝั่งซ้ายเนี่ยครูรัดแล้วนะพอรัดเสร็จปุ๊บครูจะใส่ขั้วตัวนี้เนี่ยนะเป็นที่เสียบเสียบเข้าไปอย่างนี้ เรียบร้อยนะไม่ได้ปล่อยล่องแร่งตามยถากรรมนะครับเสร็จแล้วก็จะดึงสายรัดด้านล่าง ดึงนะครับแล้วก็เอาไปใส่ พื้นที่มันน้อยมากนะครับ อ่ะโอเคนะครับเรียบร้อยนะฮะ เช็คดูให้ดีนะว่าสายรัดเนี่ยรัดแบตเตอรี่เรียบร้อยหรือเปล่าไม่งั้นเดี๋ยวแบตมันกระเด้งกระดอนนะครับ พอเราใส่สายรัดสองจุดที่เราถอดมาเสร็จเราก็ดูนะครับสายไฟอะไรต่างๆเรียบร้อยไหมถ้าเรียบร้อยนะครับเราก็จัดการเอาชุดพลาสติกมาประกอบกับนะ ฝั่งนี้นะครับพุกมันติดอยู่นี่นะฮะ พุกจะอยู่อย่างนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็ ประกอบกลับเข้าไปนะครับตรงนี้จะมีลิ้นนะครับนี่มีลิ้นอยู่นะครับ จะเสียบเข้าไปใต้นี้ นี่ฮะ นะครับ พอมันเข้าตามตำแหน่งเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ดันตรงนี้เข้านะครับตรงนี้จะเป็นพุกเนี่ยนะครับ เนี่ยนะฮะอีกข้างหนึ่งก็ดันเหมือนกัน พอชุดสีตรงด้านพุกเข้าเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็มาใส่สกรูยึดทางด้านหลังที่ครูบอก นะฮะสกรูยึดสองข้าง พอใส่สกรูยึดสองข้างแน่นเสร็จเรียบร้อยเราก็นะครับนำอะไรฮะ นำแหวนรองเนี่ยนะครับสี่ตัวนะครับมาวางที่ ข้างละสองจุด พอวางแหวนรองเสร็จปุ๊บเราก็เอาชิวทำไมครับมาวางแล้วก็ จัดการขันน็อตให้เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนนะครับในการถอดแบตเตอรี่ของรถ YAMAHA X-Max ออกมาตรวจสอบหรือมา service หรือเปลี่ยนก็แล้วแต่ก็จะมีขั้นตอนอยู่ประมาณนี้นะครับ นะฮะ ย้ำนะคันนี้ปัญหาไม่ได้อยู่ที่แบตเตอรี่นะครับมันอยู่ที่ระบบอื่นเดี๋ยวมันเป็นที่อะไรนะครับเดี๋ยวครูจบคลิปนี้ปุ๊บเดี๋ยวครูถ่ายทำให้ต่อเลยนะครับ นั้นคลิปเนี้ยก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับครูพี่ปุ้ยแล้วก็นักศึกษารอบเช้านะครับก็ขอขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ